สวัสดีนะคะ นี่เป็นคลิป Random นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มาเจอคลิปนี้เนาะ คือหมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พบเจอกับความรักที่แบบค่อนข้างที่จะผิดหวัง หมายความว่าแบบบางครั้งก็เจอรักที่ซ้ำซ้อนนะ บางครั้งก็แบบเราไม่ได้อยากที่จะตกไปเป็นมือที่สาม แต่เราก็ตกไปเป็นมือที่สามได้ โดยที่เราไม่คาดคิดเลย รวมไปถึงมีความรักที่ไม่สมหวัง มักจะดึงดูดคนที่เขามีความเจ้าชู้ หรือเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบดูแล take care เก่ง แต่เขาอะไม่สามารถที่จะเปิดรับ พูดง่ายๆว่าค่อนข้างแบบเจอแต่คน red flag อะเออ นั่นแหละ คนที่มีราศีกรกฎพิจิกมีน ตุลกุมธนูนะ มักที่จะเจอแต่ความรักที่มันซับซ้อน ซ่อนเงื่อน ไม่ค่อยชัดเจน คนที่เกิดวันที่ลงท้ายด้วยเลขแปด เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสอง เลขเก้า เลขหก นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์นะ แล้วก็วันอาทิตย์นะ พุธนี่คือทั้งกลางวันกลางคืนนะ แล้วก็คนที่พบเจอเนี่ยบอกเลยนะว่า Red flag มาก แต่ด้วยความที่เป็นโชคชะตา ต้องใช้เวลาร่วมกันในชาตินี้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งมันหมายความว่ายังไงยังไงแล้วความสัมพันธ์เนี้ยต้องเกิดขึ้นต้องเจอ แล้วก็ต้องมีคนที่เสียใจ แล้วก็ต้องมีคนที่เข้ามาทำให้ความรู้สึกเนี่ยเหมือนแบบสมมติว่ามีกันอยู่สองคนชายหญิง ต้องมีคนที่เสียใจและต้องมีคนที่มาทำให้เสียใจ ทีนี้มาดูกันว่าแม้ว่าเราจะเจอสัญญาณที่เป็น Red flag ขนาดนี้แล้ว แต่ทำไมเราถึงยังไม่สามารถปล่อยคนคนนี้ไปได้ ทำไมเรายังต้องใช้เวลาร่วมกับคนคนนี้ ไพ่บอกเลยนะว่า คนคนนี้เป็นคนที่ยังไงยังไงแล้ว คุณจะหนีเขาไม่พ้นแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยยังไงมันต้องเป็นไปตามกาลเวลาที่มันควรจะต้องเกิดขึ้น ซึ่งบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าเราดึงดูดคนที่มีแบบพลังงานลบขนาดนี้ หรือคนที่เป็น green flag ไม่ได้เนี่ย แล้วมีแต่ red flag เข้ามาเนี่ย สิ่งที่จะช่วยเยียวยานะ คือแม่หมอแนะนำสิ่งนี้เลย เป็นกำไลที่ช่วยให้คนที่แม้ว่าเขาจะเป็น red flag เนี่ย แต่การที่เขาเข้ามาพบคุณแล้วอ่ะ เขาจะเป็นคนที่ green flag ขึ้นมาในทันที ดูนะว่ากำไลเนี้ยจะช่วยให้ เห็นไหมว่าเป็นไพ่เฉพาะเรื่องความรักแบบโดดเด่นมากๆ ดังนั้นแล้วแนะนำเลยนะคะว่าใครที่มักจะดึงดูดคนที่ Red flag เข้ามาในชีวิตเนี่ย หรือแบบจะช่วยให้คนเหล่านั้นน่ะ แม้ว่าเขาจะมีความ Red flag ขนาดไหนก็ตาม แต่พอมาเจอคุณปุ๊บเนี่ย เขาจะ green flag ในทันทีนะ เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่า คนคนนี้ถ้าเกิดว่าแบบ เราใส่กำไลเนี่ยเข้าไปอ่ะ จะช่วยให้ทุกอย่างอ่ะมันราบรื่น ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะช่วยให้มันง่ายยิ่งขึ้น แม้ว่าเราเราเนี่ยไปตกอยู่ในความรักที่มันซ้ำซ้อน เราก็จะได้เป็นที่หนึ่งที่เดียวนะ เขาก็จะมีแค่เราคนเดียวอ่ะถ้าใครสนใจก็สามารถกดได้ที่ตะกร้าเลย รับรองเลยนะว่าต่อจากเนี่ยคุณจะได้พบเจอแต่คนที่แม้ว่าเขาจะเคย red flag มาก่อน เขาก็จะมา green flag ตอนที่เจอคุณนั่นเอง ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่บ้านเขียว หรืออยากอ่านไพ่ได้แบบแม่หมอก็สามารถทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ